ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญ ความโลเลของเขาจะทำให้รักของเรามาถึงทางตันในอนาคตใช่หรือไม่คำตอบของคุณมาในคลิปนี้แล้วนะคะคำตอบของคุณคือ มีโอกาสที่จะทำให้ความรักจบ ถ้าคุณคนนั้นหรือเขาคนนั้นมีความลังเล และเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก และราศีกรกฎ แฟนของคุณ 3 ราศีนี้หรือเปล่าคะ ถ้าใช่ ความโลเลของเขาจากนี้ไปในอนาคตอาจจะส่งผลให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีนะคะ เราจะทำยังไงดี อันนี้ก็คือต้องให้เขา take action ก็คือเขาจะต้องแสดงออกถึงความตั้งใจ ความชัดเจน ความหนักแน่นที่มีต่อเราให้เราได้ไปประจักษ์หรือว่าเห็นอย่างชัดเจนนะคะ ดังนั้นวิธีการแก้คือคุยกันแล้วบอกให้เขาทำทุกอย่างให้ชัดเจน ไม่จำเป็นต้องบอกรักทุกวันก็ได้ แต่ให้การกระทำออกมาเป็นรูปธรรมมากที่สุด และคุณถึงจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ